ครับอันนี้ ทุเรียนนะครับซื้อมาจากที่จันทร์เมื่อวาน ลูกนี้หกโลฮะ หกโลมีทั้งหมดห้าภู หกกิโลซื้อมาจากจันทร์เมื่อวานแม่ค้าบอกอีกสองวันกินได้พอดีเมื่อวานใส่ไว้หลังรถอากาศคงร้อนจัดหอมฉุยเลยนะครับก็เลยวันนี้เอามาผ่ากินหกโลลูกนี้หกร้อยบาทนะครับที่จันทร์กิโลละหนึ่งร้อยนะครับวันนี้ ผมถามพ่อค้าแม่ค้าชาวสวนที่ที่จันทร์แล้วก็ระยองด้วยถามว่าเคยกินทุเรียน กับ มะนาวไหม ไม่มีใครบอกว่าเคยกินเลย ถามว่ามีใครเคยกินทุเรียนกับพริกขี้หนูไหมไม่มีใครเคยกินเลย ถามว่าเคยมีแม่ค้าคนไหนเคยกินทุเรียนกับน้ำปลาไหมไม่มีใครเคยกินเลยวันนี้จัดให้นะฮะกินทุเรียนกับมะนาวกินทุเรียนกับพริกขี้หนูกินทุเรียนกับน้ำปลานะครับเดี๋ยวมาดูกันฮะเดี๋ยวผมขอปอกทุเรียนก่อนนะครับ อ่ะ ปอกทุเรียนเสร็จแล้วครับ เอากันจัดจะไปเลย ปอกทุเรียนมีรอยกรีดด้วยนะฮะ มหัศจรรย์ของการถ่ายทำนะครับอย่าไปคิดมาก เดี๋ยวก่อน อือไอ้แห้งอยู่อันนี้ ครับหนึ่งอัน อืม เดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่ง อืมเสร็จแล้วครับ อืม มายาแห่งการถ่ายทำโหเม็ดสวยมากครับผม โอเค โห ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะ ต่อ ครับ อันดับแรก เราจะลองกินทุเรียน กับมะนาว นะครับทุเรียนกับมะนาวเอาตรงนี้ดีกว่า ทุเรียนกับมะนาว ปึ๊บ ครับ ทุเรียนกับมะนาวทุเรียนหนึ่งอัน นะครับ จะใส่มะนาวเป็นหนึ่งซีก จึ๊บ ครับ ปึ๊บ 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 ทุเรียนกับมะนาวนะครับกูก็ไม่เคยแดกเหมือนกันเป็นยังไงวะ อือ ทีแรกมันเปรี้ยว แล้วพอเคี้ยวทุเรียน อืมเฮ้ยได้เว้ยอร่อยมาก รสชาติมันจะเหมือนคล้ายๆกับละกำกินละกำที่ออกเปรี้ยวหวานนะครับ แต่ยังมีกลิ่นหอมของทุเรียน อืมอันนี้ผ่าน อืมอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ โอ้ใช้ได้เลยครับ ลองดูใครไม่ ใครนี่เคยลองลองดูครับมันมันออก รสชาติคล้ายๆละปำละกำที่มันออกเปรี้ยวหวานอะไอไอละกำหรืออะไรนะเขาเรียกละกำหรืออะไรเนี่ยอืมแต่มันออกออกเปรี้ยวหวานแล้วจะมีกลิ่นหอมของทุเรียนโอ้อันนี้ผมว่ารสชาติอันนี้ผ่านนะ ผมเอ้ยผมชอบด้วยรสชาตินี้โอเคเลยอะนะครับ อ่ะอีกช็อตหนึ่ง นะครับผมจะกินทุเรียน นะครับปึ๊บ กินทุเรียนกับน้ำปลานะครับน้ำปลาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำปลาระยอง เออเป็นน้ำปลาแท้จากชาวบ้านนะครับนี่ผมไปขอที่รีสอร์ทเข้ามาซึ่งน้ำปลาเนี่ย นะครับกลิ่นมันจะหอม กลิ่นมันจะหอมปลามากเลยฮะกลิ่นปลาแรงมากนะฮะ อือกลิ่นปลาแรงมากผมจะลองกินกับทุเรียนดู ใส่เข้าไปในทุเรียนเลย นะครับ แม่งใส่เยอะเดี๋ยวเค็มมากด้วย นะครับเดี๋ยวลองดูโหแต่ผมใส่น้ำปลาเยอะไปนะผมว่ามันจะเค็มอ่ะ ลองดู อือหือ กูอยากขายทิ้งหวาย กูอยากขายทิ้ง นะ อือหือ อือหือกูอยากขายทิ้งที่ผายเลยอ่ะ อันนี้ confirm นะครับอย่าแดก confirm อย่าแดก ไม่ไหว สุดๆครับอันนี้สุดๆสุดๆอ๋อ อืม แม่ง กินน้ำปลาน้ำปลามันเค็มมาก นอกเค็ม ไม่มีรสหวานเลยแล้วกลิ่นน้ำปลามันแรงเหมือนกันนะแล้วก็มีกลิ่นของทุเรียนอีก เหมือนแดกขี้ <laughs> ไม่ง่ายเหมือนแดกขี้อันนี้ อย่าลองขอร้องอย่าลองโอเคครับ เดี๋ยวเรามากินทุเรียนกับพริก ขี้หนู อือ อยากตั้งสตินิดเลยนะอยากจะไปกินน้ำก่อนด้วยอื มันเค็มมากอ่ะ นะครับ เพื่อทุกๆคนนะครับเราทำได้ ทนต่อไป เออ อันนี้ทุเรียนนะครับทุเรียน อันนี้เราจะกินทุเรียนกับพริกนะครับ อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูสวนที่ อืม ที่ระยองเผ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใส่ไปสองเม็ด อ่า สองเม็ดพอไหมไม่พอ เอาตามใจพ่อแม่พี่น้องใส่ไปอีกเม็ดหนึ่ง นะครับ เออ งานนี้กูว่าไม่ขี้แตก <laughs> แน่ครับ <laughs> กินทุเรียนกับพริก อ่ะ ลองดู ทำใจนิดก่อนครับทำใจนิดนึง อ้าว อืม อืมเคี้ยวพริกกันไป นี่พริกขี้หนูสวน โอ้ โอ้ย อืม อืม เผ็ดมากครับพ่อแม่พี่น้องอืม คือจริงๆแล้วนะ ผมอยากคาย แต่โอเค เพื่อทุกๆคนผมต้องกลืนอืม ผมว่าแม่งงานเนี้ยแม่งมีขี้แตกแน่ อือหือ โอ้โหรสชาติบอกไม่ถูก คือเนี้ยฮะรสชาติเนี่ย มันก็มีกลิ่นมันมีกลิ่นทุเรียนมีความหวานของทุเรียนอยู่แหละ แล้วก็จะได้ความหอมของพริกขี้หนูเน็ตแต่มันเผ็ดชิบหายแล้วครับท่านพ่อแม่พี่น้อง เมนูนี้นะครับก็ขอแนะนำ อย่าแดกเลยครับ แต่ถ้าเกิดทุเรียนมะนาวผมผมว่าอร่อยสุดทุเรียนมะนาวนี่โหอร่อยใช้ได้เลย ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูกัน